สวัสดีครับ เสร็จแล้ว ในที่3ไร่ใช้เวลาขุด3วัน3ไร่49ตารางวา นี่ปรับหมดเลย เป็น ไร่หนึ่งมี2บ่อ กับที่ทำนา นี่ อันนี้ขายกับขาย แล้วอยู่อันเดียว แล้วอยู่ล็อกที่2ล็อกที่3ผมเอาไว้ทำนาเอง ไร่49ตารางวา น้ำมีน้ำละ น้ำออก น้ำออกละ นี่ สวยแล้วนะ สวยละ สวยละสวยละ นี่ เหมือนกันลักษณะเดียวกัน นี่ก็นา นาบ่อนาบ่อ นู่นทางเข้ามีน้ำด้วย ทางเข้าเดี๋ยวเราเดินมาดูทางเข้า ทางเข้าที่ นี่บ่อ ตอนนี้ก็บ่อ หันซ้ายหันขวาอุ้ยเต็ม นี่ทางเข้า ถนนทางเข้า ทางเข้าที่ นะครับ เป็นถนนส่วนรวม ยาวไปนู่นเลย นี่ก็บ่อน้ำหน้าบ้าน หน้าที่ โอ้ย ยาวไปนู่นเลย นู่น ไม่บ้าทำไม่ได้นะครับ เดินมาดูที่นา ที่ <coughs> นานี่ที่นา อันนี้1ไร่49ตารางวา แล้วก็ มีที่ของนิคมสร้างตนเองอีก กระจ้อยหนึ่งบ่อ ยาวมาเลยบ่อ มะม่วงหิมพานต์ เฮ้ยเจอนี่ลูกกำลังออกลูกเลย นี่ นะ ตอนนี้ปลูกมาแล้ว ปีที่3ออกลูกพอดี ปลูก5ต้นแล้วอยู่ ต้นเดียว ไปไม่ตายหมด <laughs> นี่บ่อข้างๆบ่อข้างหน้าที่เลยแหละ ลอกไว้ นี่ก็ ยาวไปนู่นเลยนู่น อันนี้ก็ที่นา ที่ทำเพิ่งทำ อันนี้ก็ ของหลอดนี่ยาวไปนู่นเลยสุดที่เลย โอ้โห เนี่ยไฟเพิ่งไหม้ตายไปเนี่ย อีต้นสัก ต้นสักสูงเป็นเปรตเลย <laughs> สักพยุง นี่พยุง นี่ก็สักแล้วก็พยุง นี่ดูน้ำ ในที่แล้วครับขุดเองครับ ขุดเองหมดเลยนี่ก็พยุง พยุงอีก2ต้น ดู นี่ที่ทำไม หมดเลย ที่ทำไมที่ทำไม นี่น้ำเต็มเลยครับ ฝนตก2 วัน นี่ขี้เหล็ก ขี้เหล็กขี้เหล็กขี้เหล็ก ขี้เหล็กกระปุกสักกระปุก นี่ เรามีน้ำเป็นของตัวเอง เรามีที่เป็นของตัวเองเรามีนาเป็นของตัวเอง โอ้ย บาย ปลาก็เต็มเลย อันนี้ แปลงสุดท้ายนี่ อีกคันนะ นี่แปลงสุดท้ายแล้ว นี่ ปีนี้ได้ทำนาเป็นกิจลักษณะ เดือนพฤษภานี่ก็ลงทำนาแล้ว โอ้เนี่ย เนินตะมะ <laughs> นี่ เฮ้ยโจ้เฮ้ยโจ้เฮ้ยโจ้ เสร็จละ วันนี้ทำโอที เลิก6 โมงสารมั่ง ครับ